โย หัตถา วันตากับน้อมต่างดวงดอกสอบมาโท โบผา ตัวข้าหมอนน้อยกับไว้ทูลสา ไตรรัตนา สามดวงเก้าเงาตนเป็นโลกา พุทธาเป็นเจ้าพระธรรมรัตนาไว้เจ้าพระสงฆ์ครูบาสังฆาตนมีศีลเสนกองดีพ่อแม่เคารพนบเก่าเกสี อาจารย์ผู้ดีสั่งสอนม่อนคาปู่ย่าตายายลุงเอาหน้าป่าฝูงญาติกาเคารพเอาดอกไม้หอมธูปเทียนวางครบใส่บนขันแก้วใบงามกับรัตนาพระแก้วตั้งสามในขวงอารามละปูนแก้วกว่าจะมาเทวีแม่ตนได้สร้างเมืองรู้เรื่องงามพรำพร้อมพวงคาตั้งหลายตานสาลากยอจึงเขียนข่าวกอมซอใหญ่หวังผลตานาภาลาปัจจัยสืบสาวยาวไป จากนี้จากนาศรัทธาตั้งหลายบัวขายกับอาจุงอดดาฟังปีนอหารีปนใจ เมืองไทยเตตองคงเขตแห่งหอล้านนาเป็นเมืองธรรมา อบอุ่นหนักหนา เดิมอ่อนก่อนมาไฟฟ้าจึงสู่การป่าเพนี้ดังที่กล่าว เป็นการกำจูตันใจ วัฒนธรรมขอต้านจับไว้เจอนิดนางไก่ดาฟังจะไข บอกกี้แต่นี้ถึงหลังการสุตินางตันสาลาเก่าเป็นป่าเป็นนี้อันนี้บ่เศร้าลำปูนของเฮาเมืองนี้เดือนเกียร์ของเฮาบ่โลกเด็กลีตึงมวนแห่งห้องลำปูนเอินข่าวเป่าห้องพระเจ้าเต้าโข ญจวนมาทำบุญรวมกันตัวนาหัววัดตั้งหลายนั่งย้ายโลธา ในพามศาลาเรียบร้อยเจ้าพี่โคเทนองค์เน้นผ้าน้อยจิตใจ ไฟหอยยินดีมาหับตานพร้อมน้อมบุญลอยสี แล้วปานปอนดีกุศลแผ่กว้างเป็นสาเป่าคำลำงามอาจอ้างนำเฮาสู่ตาจันฟ้าวัดตาสงสารเนินนาเนินจาวังเถิงฝั่งแก้วนิพพานเกิดในเตตองห่วมหอสันฐานก็ได้กินตานห่วมบุญพระเจ้ากุศลส่วนบุญอุดหนุนเติมเข้าก็นาบุญเฮากำแล้วพี่น้องตั้งหลายบอกกากะแก้วจิตใจ ผ่องแผ้วยินดีตานสาลักยอมพร้อมกันหนึ่งปี ละปุญเฮามีศรัทธาแก่กาตานเงินตานทองเข้าของเสื้อผ้าช่วยกันแต่งดาพรังพร้อมหมู่เฮาตั้งหลายพร้อมญาติพี่น้องไหลหลังทางถอยกันมาพร้อมด้วยญาติมิตรและญาติกาฝูงอนุจาพี่น้องแก่เท่าโดยจิตโดยใจ เลื่อมใส แก้วเจ้าคุณศีลคุณธรรมตานามีจาคาธรรมอันใส เป่งว่าจงเจตได้สร้าง
งามดี
ว่าปีนี้ลาบุญญาลอยสีจะเกิดขึ้นมีในเมืองแห่งข้าศรัทธาตั้งหลายพร้อมเพียงเลี้ยงนาโดยเจตนาอ่อนน้อมได้จักจวนการตานสา หลักยอมละปูนแห่งหอเวียงใจนิมนต์สังฆาผู้บาตั้งหลายศรัทธายิ่งใจ มากันพร้อมนาจัดดาแต่งแป้งดอกสวยกวยกาตกแต่งเตรียมดาพรักพร้อมการกินการตานมีใจ อ่อนนอวังเถิงเวียงแก้วนิพพานข้ามพ้นโอคาวาตาสงสารสู่นิลปานสวรรค์แห่งหอขอเต วดาประกาศเกียรติกองสาธุยินดีช่วยกำนาบุญกุศลอันมีมากลำขอช่วยหอบโอมตุ้มป่าคือปนจากตัวเกิดในอัตตาพยาธิโลกาอย่าได้มาไกลกำผาตนาของ ฮือใดสมมาโนในไฟกิจหวังบุญกุศลปาฮือชีวิตได้ใสส่องแจ้งงามดีสลากต้นน้อยงามแต่ดีหลีประวัติเปิ้นมีข้าจักเล่าอูเฮอตานตั้งหลายมีใจจื่นสู่และโมทนากับน้องแต่เก่าหัวตีศรัทธาก็พร้อมตกลงแต่งหาดาตานว่าปีนิลาเฮาจะมีการประเพณีงานตักสาลาเกานิมนต์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้ามาร่วมทำบุญหลายวัดได้ตกลงการอุจาแม่นตาโดยใจสว่างแจ้งบุญงามการตานครั้งนี้เป็นมาหาปางสมกับอารามละปูนแก้วกว่าขอหมู่สาธาปาการช่วยสาสลากมาตานครั้งนี้เพิ่นปากกาการว่ามาดังอีมีใจสืบสางตั้งตานไข่แผ่บุญนาคใหญ่มาหาสารไปถึงวิญญาณพ่อแม่แห่งข้าอันดับขีตายสู่โลกตั้งหน้าได้จัดแต่งดามวลเมวัตถุ ยีแห่งข้านี้เล่าคิดถึงพ่อเจ้าบิดาไปสอดต้นไม้ใหญ่งามดีหลีแต่งแปลงดีงามเล่าบ่น้อยช่วยกันเล่าเหี่ยวมา มาห้อยน้อมเตตานสปาพานุงควาใบ คูบาสังฆาสะบงเอกอ่างกำปนของตัวมีแล้วข้างแต่ห้องตนยัง พาคนจากนุ่งแต่งยองสอหาวัฏาเว้นบีและจองแก้วแหวนเงินทองเรียบร้อยมอข้าวเต่าฟ้า ใส่ไป บ่อน้อยพร้อมขันตกข่าวดาตานสปาพร่ำพร้อมจินป่าอาหารเครื่องกินกวาตาก็มีพร้อมเสียงตกแต่งงามดีบุรีหมากเมียน้ำต้นคนโทจอกน้ำลูกไม้หัวมันใส่ เสียงสามมีตังก่อยอ้อยลำยาวลังสาดมังกรจมโพหน่วยขาวกลองกองปุกยาวเป็นของเมืองไทยองุ่นหน่วยเขียวลำไยเกิดไกลในลาพุนใจมีนางทุเรียนหมอนทองของ เฮามากมาเขียวมากโบ นาวตกแต่งดาพร้อมละอ่อนหนุ่มสาวช่วยกันเนื่องนาวปอลุงแม่ป่าพองว่าเป็นหอสบู่ตานาตังยาสีฟันยาลาตานเฮอพระสงฆ์องค์เนสังฆาจากได้บุญกว้างตั้งดีตุพระบ่ใจ ตั้งเว้นและวีแต่ใจ เฮามียอตานก็ได้ข้าวต้มข้าวนมลูกอมของตายกรุงเทพเมืองไทยมีพร้อมศรัทธาต่างหลายยิ่งใจ จื่นน้อมจิตใจตื่นตอมตั้งบุญของตาเอานานจวนกันอดโนนเพื่อหวังเอาบุญเป็นต้นภายนาสาม ดินสอเตรียมรอไว้ทามีตั้งพาลาหน่วยไม้ลังสาดกินหวานเป่าตาลใส่ไว้ตั้งก้อยไข่ไตลองกอมังคุดหน่วยน้อยเขียวหวานเมืองสองทุเรียนหมอนทองเป็นของเจ้าไตตังอ้อยลำยาวในขาว ก็น้อมตามไปสปาการป่าเพนีบ่อนี้ทิ้งลาตาเนื้อผ่านน้อยขยมถัดมาแถมเล่าตาน ข้าวนมตั้งเขาแต่นบงใส่ทงแขนหอยทองหยิบฝอยทองข้าวสูนน้ำอ้อยข้าวนมบัวลอยบานลามตั้งเว้นตั้งหวีก็มีเสียงสามพร้อมขาสวยนาสีฟานบอกมือตันโนสบู่จอนสารหลายสิ่งหลายอันตั้งพงสร้างผาตั้งผาคนโน คู่พาเจนนาจองบังกายาลองเท้าสาดหอดหมอนผาตกดาเป็นเก่าตั้งปิ้นโตเข่าเท่างาถ้วยหวานจันจรเข้าป่าอาหารอันเป็นของตานใจ เก่าเกลือมีตังวัฏาแผ่นพันผ้าเสือต่อสีเล่างามจิบตบคอ คอเฮือนมีเสียงของโครมีตังหมอเข้าเต่าไฟเข้าตอกดอกพร้อมน้อมกายและใจช่วยกันยกไปที่วัดพุ่นเจ้าตกแต่งแปลงดาปาการนั่งเฝ้าพาทาหน้าเอาพรำพร้อมจากที่จากตานเข้าสาหลักยอมหาสายเสียงกวาตานเข้าต้มนมจอกทาพีกินหวานสอหามาตานเดินไหนตุเจ้าหมากฟ้าหมากแฟงหมากแตงหมากเต้าของบ้านเมืองเฮาปาเลอของดีของงามใส่ไปเข้าเตอตั้งหมากน้อยแน่กินลับเรื่องการบุญนี้บ่ดีขับจำการศีลการทำไฟเกิดไฟใดกุศลผลบุญจากป่าเข้าไก่สวรรค์ไปบนจันฟ้าขอเอานาบุญเหล่างามสง่าปกโหมผู้ขายิ่งใจ ขอหมู่พญาอนตาตั้งหลายได้หนีหลีกายอย่าได้มาไกลมีแก้วสหายตกเหนือออกใต้มีใจมุโตอ่อนน้อมนอเกณฑ์เวนตานบุญบานจองกองแล้วหยาดน้ำต่อลงดินแผ่บัวบุญไว้ไหลตามสายศีลขอตรณีแม่ช่วยบอกแจ้งกุศลผลบุญไปหนุนเตือนแทงโมเต อาหากฝุ่งอยู่หากสาบาลาพิทักษ์ในของเขตห้องสีมาบุญ หนึ่งนานขอแผ่ไปหายังดวงวิญญาพ่อแม่เป็นเจ้าท่านมีบุญกุณผู้เป็นเก้าเงาเคยเลี้ยงเฮามาก่อนนะขอพระกุศลดลไปสู่จันทร์สวรรค์แห่งหอปลายบนฝูงญาติพี่น้องจูโพ จุตนเอาอากูคนวิ่งมวยความนาเคยได้สั่งสอนหมู่เฮาเจ้าข้าแต่ปางหลังมาเมินแล้วบุญญาลอยสียานี้กาดแก้วจูจอดหลอดเสียวิญญาณไปโลนมานานขอตานหากสาปกป้องกายาแต่ข้าพระเจ้าขอคลายทุกข์ใจ อันใดมองเศร้าขอนี้จากเขาโคตรคายขอเดือขอปีการมีจกลายขออย่ามาไกลลาวีเฮอมีอายุมีเดชมีสีขอเฮอจกดีตัวกันตัวนาแม่นป่าทรงได้สมใจผู้ข้าสมจิตนาต่างเกตขอหมูสัตว์ ผู้จูผู้มีจากว่าจะด้วยกำงามเงินทองของใจมากมายหลายล้ำของกินอยู่ตานห่วมบุญ การค้าการขายยังย้ายไหลเข้ามีกรรมให้ดีบ่น้อยประสงค์สิ่งใดหือได้เรียบร้อยโยธาคือกอเงินคำประกอบการค้าปานิจากกรรมประสบความงามชื่อเสียงใหญ่กว้างหือได้คำจูบูชาเสพสร้างศาสนาองค์พุทธ วัดวาอารามบ่ลืมบ่ลาจำศีลแปดห้ากองธรรมข้าขอหลีกเว้นตั้งบาปตั้งกรรมมโนรมาใจดีเป่งปล่อยมีใจภักดีพังพายอดซอยสององค์ราชาละเต้าพระเจ้าอยู่หัวเป็นปิ่นเก้าของเขตแห่งห้องเมืองไทยกู้บุญราชาพระเจ้างามใส ราชินีไทยสิริกิจเจ้าตั้งผ้าบรมวงศาญาเจ้าทุกทุกพระองค์พระพร้อมพวงข้าตั้งหลายมีใจหลิ่งน้อมถวายกราบเก่าบังคมขอพระเดชายอกรพระนมเป็นลมโพทองปกโอมข้าเจ้าคือได้อยู่ดีที่ข้าแก่เท่าอายุวันโนภาราสุขบานวันใจ ไปทุกภาวะพาลาบลอดเสียงบุญญาขอฮือพี่น้องและญาติกาขอแผ่บุญญานี่ไปไปนาเออถึงเติงยังพ่อแม่ของข้าตั้งหมู่อาอาญาติมิตรฝูงโจติตายวำไว้ชีวิตโซโลกไปนะจุคนหากเขาเหล่านั้นได้เอาตัวตนไปตกเวโวนอาบายลุ่มไตขอบุญกุศลบันดลส่งให้เป็นตั้งตุ้งใจจอจางจากนำเอาเขานิราชกาดว่าไปสู่แห่งห้องวิมานสวรรค์จันฟ้าเป็นทินสันฐานสนุกจมบานปิติขึ้นต่อเสวยผลบุญกำนุนเตืองจอง ลงวางเลยลาจุลามณีองค์เจติยาอันอยู่แห่งหอไปบนสถิตนั่งแล้วในนิเวศนเป็นเวชโยนภาษาหลังกว้าง ผลบุญกำหนุนเสพสร้างอย่าโปงลงวางเลยลาปันโจกปันใจ ได้ลาภานุน เตรียมแทงพินโยตัณหาราคะโทสะโมโห ของอันปาโลอย่าได้มาไกลเฮือจำเลินทำเอาเป็นไม่ได้สองมากาต่างสว่างแล้วบุญกินบุญตานอย่ากากาแก้วสมใจใฝ่หอยยินดีกะลงบทนี้เป็นสักเป็นสีลูกศิษย์มุนีตันได้แต่งยองเอากามมาย้ายสืบสายเป็นห้องทำนอกะลงข้าวจอยได้มอบได้ไม้ตัวข้าหมอนน้อยติสาหลากหอยไปบนปากาศบนไว้แจ้งในสากลเมืองลุ่มเมืองบนเนื้อหูที่ทอยบอกเจตนาตันดาแต่งซอยกำศาสนาตันไทยสปะพยาโลกาหยาบลายยาคากาไก วารีอายุวันนาภาระศักดิ์ศรีเตจาลิทีชื่อเสียงเพ่งกว้างได้กาได้ขายได้อยู่เสพสร้างทรัพย์สินเงินทองบ่ลายข้าอธิษฐานบนบ้านกล่าวไว้โดยใจไฟหอยคุณนาสลากตนนี้จากที่ใครจะเกี่ยวกินตนา
ฮือตาน
ผู้แจ้งบ่ใจว่าตัวข้านี้แต่งแสกย้อน
สา
สนาตันไทยข้าได้ห้ามเฮียนอ่านเขียนก่อนได้ถือศีลเสพสางตั้งดีข้าได้มียศมีศักดิ์มีสีโดยคำสอนดีของพุทธเจ้าจึงได้ดาตานสลากต้นเขาเป็นที่ห้อยแนวเก่านานคือคนตั้งหลายสืบไว้ต่อจานไปถึงภาคหน้ายาวไปไว้สาธุพระขอสารอ่านใคร
เป็นคำ
น้องไปกะลงข้าวซอยพอเหือจิตใจเจยบ้านเป่งปอยขอโมทนาพระน้อมได้พันนานา ข้าวสาหลักยอขอปงลงวางเต้าอีเต้านี้สู่กันฟังก่อนและนายเฮย